ที่สุดของคฤหาสน์หรู บนทำเลที่รวมทุกสิ่งที่คุณมองหา แกรนด์ บางกอก บูเลอวาร์ด ยาร์ด บางนา จาก SC Asset บ้านเดี่ยว สาม ชั้นซีรีส์ใหม่ในสไตล์ Modern Luxury ที่ได้แรงบันดาลใจจาก The Vessel New York โดดเด่นทั้งดีไซน์และฟังก์ชันที่ครบครันเพื่อชีวิตที่เหนือระดับ ในโครงการที่มีเนื้อที่ สิบสาม ไร่ สาม งาน เก้าสิบเอ็ดจุดสาม ตารางวา มีเพียง สามสิบเอ็ด ยูนิตเท่านั้น ทุกบ้านถูกออกแบบให้โปร่ง โล่ง และมีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หกร้อยยี่สิบ ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเมตร แบบบ้านมี สอง แบบให้เลือก เบลเวเดีย ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หกร้อยยี่สิบ ตารางเมตร มี ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ มีที่จอดรถในร่มได้ สี่ คัน มีลิฟต์ส่วนตัว มีห้องแม่บ้าน สอง ห้อง เบเทสดา ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเมตร มี ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ มีที่จอดรถในร่มได้ ห้า คัน มีลิฟต์ส่วนตัว มีห้องแม่บ้านถึง สอง ห้อง ทำเลโครงการดีเยี่ยม ติดถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษก ใกล้ Mega Bangna ใกล้ถนนบางนาตราด และไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีอุดม สิ่งอำนวยความสะดวกจัดเต็ม คลับเฮาส์หรู ฟิตเนส สระว่ายน้ำระบบเกลือ สวนภายในโครงการ ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อม ซี ซี ที วี Smart Gate และฟังก์ชัน Living Solution มีการออกแบบรองรับชีวิตยุคใหม่อย่างแท้จริง ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สี่สิบ ล้านบาท ซึ่งขึ้นอยู่กับแปลงที่ดินและแบบบ้าน ถ้าคุณพร้อมแล้วสำหรับชีวิตเหนือระดับที่แตกต่าง แกรนด์ บางกอก บูเลอวาร์ด ยาร์ด บางนา คือคำตอบของคุณที่คุณตามหา สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อสอบถามผ่าน ไลน์ Official หรือโทร ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สอง หก ห้า ห้า แปด เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูบ้านจริง หรือเลือกแบบบ้านที่ใช่สำหรับคุณ แกรนด์ บางกอก บูเลอวาร์ด ยาร์ด บางนา บ้านที่สะท้อนความสำเร็จ และเป็นส่วนตัวในทุกมิติของชีวิต